ใครที่เป็นร้านค้าคนละครึ่งพลัสหรือว่าร้านค้าถุงเงินฟังทางนี้ทางภาครัฐนะครับเขามีโครงการ Upskill Reskill ขึ้นมาร้านค้าครับที่เข้าร่วมการพัฒนาทักษะเนี่ยจะสามารถรับเงินสูงสุดจากยอดขายของเรานะครับสูงสุด สองพัน บาท ต่อร้านค้านะครับทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะต้องผ่านเงื่อนไขครับหนึ่งในสามช่องทางก่อนโดยหนึ่งในสามช่องทางเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่สิบเก้าพฤศจิกายนหรือว่าวันนี้จนถึงสิบเก้าธันวาคมมีอะไรบ้างที่เราต้องทำนะเลือกทำหนึ่งในสามได้อย่างแรกก็คือการเพิ่มยอดขายผ่านช่องทางออนไลน์โดยร้านค้าถุงเงินหรือร้านค้าคนละครึ่งเนี่ยต้องผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery เจ้าไหนก็ได้สั่งออนไลน์ได้เนี่ยนะครับก็จะได้รับสิทธิ์นะเข้าเงื่อนไขนะครับหรือถ้าใครอ่ะไม่ได้ผูกสินค้าออนไลน์ไม่ใช่เป็นอาหารเครื่องดื่มอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องเข้ารับการอบรมเสริมความรู้เรื่องของสภาพคล่องนะสมัครเรียนหลักสูตร Smart Financial Up Skill หลักสูตรพัฒนาความรู้ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับก็สมัครได้ที่เว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะจะมาอบรมออนไลน์อันนี้ก็ได้ก็พออบรมผ่านแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้รับสิทธิ์ สองพัน บาทเหมือนกันนะครับสำหรับร้านค้านอกจากนั้นเนี่ยทางเลือกที่สามเราสามารถไปอบรมเพิ่มทักษะบริหารจัดการธุรกิจได้นะครับเรียนรู้หลักสูตร ดี บี ดี Academy ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าผ่านเว็บไซต์ของเขานะครับไปอบรมออนไลน์เช่นเดียวกันถ้าอบรมผ่านปั๊บก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน สองพัน บาททีนี้เขาก็อยากให้รีบกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยสามช่องทางเนี้ยเราทำอะไรก็ได้หนึ่งในสามนะเขาก็จะมีการประกาศผลผ่านช่องทางถุงเงินแล้วก็ เอส เอ็ม เอส ครับในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่าเพราะว่าเขาจะให้สิทธิ์เนี่ย สองพัน บาทเนี่ยนะครับในจำนวน สี่แสน ร้านค้าเท่านั้นจะได้รับเงิน สองพัน บาทจะได้ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับเป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากรัฐบาลนี่ก็เป็นส่วนเสริมนะครับถามว่าทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมร้านค้ารัฐบาลถึงมีการสนับสนุนเพิ่มเติมให้สูงสุด สองพัน บาทเพราะว่าเขาอยากให้ร้านค้าเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทันเทคโนโลยีทันสมัยใหม่ในทุกวันนี้นะไม่ว่าจะเป็น Food Delivery สะดวกครับและเราก็จะขายดีมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่รัฐบาลสนับสนุนว่าเอออยากให้ลองทำพวกนี้นะเขาเลยเอาเงินรางวัลเนี่ย สองพัน บาทมาเป็นแรงจูงใจนะครับนอกจากนั้นเนี่ยอีกสองช่องทางใช่ไหม ทั้งการเพิ่มทักษะบริหารจัดการธุรกิจเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยเข้าอบรมออนไลน์และมีการเรียนรู้เรื่องของจัดการธุรกิจที่ดีมากยิ่งขึ้นดีกว่าเดิมนะครับ